ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องปองปายเบิร์ดสุขุสุขคนค่ะ ค่ะมื้อนี้ถือว่าเป็นมื้อเอ่อสำคัญทางพระพุทธศาสนาอีกมื้อหนึ่งก็แล้วกันนะคะ คือบุญข้าวสากค่ะพี่น้องมื้อนี้เอ่อชาวพุทธเฮาก็สิเตรียมโตเนาะมีห่อข้าวน้อยค่ะ แล้วก็ข้าวแนวอยู่แนวกินเนาะอาหารหวานข้าวค่ะมื้อนี้สิไปทำบุญอยู่วัดนะคะอ่าก็เชิญพี่น้องเฮาได้มาร่วมทำบุญนำกันนะคะ เพื่อเป็นการอุทิศส่วนกุศลให้แก่ผู้ล่วงลับดับขันนะคะ ผู้ที่ตายจากโลกนี้ไปสู่โลกหน้าเนาะเพิ่นว่าไปไม่กลับหลับไม่ตื่นฟื้นไม่มีหนีไม่พ้นนั่นคือความตายนะคะ มีฉะนั้นแล้วผู้ยังอยู่กะมันสร้างน้ำกระทำบุญให้เจ้าของแน่แล้วก็ให้ผู้ที่ล่วงลับดับขันเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวมื้อนี้ปุ๋ยกับสิพาพี่น้องค่ะ เขาวัดเขาว่านะคะอ่าตามมาเลยค่ะ นี่ค่ะ อาหารหวานข้าวข้าวต้มขนมค่ะพี่น้องกำลังสิไปทำบุญตักบาตรแนวกินนี่ค่ะผักย่างอ่างหยาพี่น้องมก มีเห็ดมีปิ้งปลาอาหารอีสานบ้านเฮานี่ล่ะพี่น้องมีก้อยเห็ดคนมักเห็ดปิ้งปลาแห้งมีผักมะเขือผักกระถิน มีหมกพี่น้องหมกที่หมกหน่อไม้ค่ะแซ่บๆมื้อนี้เป็นบุญเนาะบุญข้าวสากพี่น้องกำลังสิเตรียมตัวไปจังหันไปวัดไปว่าพี่น้องส่วนอันนี้ก็ห่อข้าวน้อยเนาะพี่น้องเฮาสิได้ไปยายกันเนาะอันนี้เตรียมไว้อยู่เฮือนกำลังสิไปวัดไปสู่เอาหมู่อ่าสำหรับดอกไม้นะคะ ดอกไม้นี่ก็ปลูกเอง ดอกไม้ก็ดอกพุดเนาะดอกพุดบ้านเฮานี่ล่ะน้ำเอาไปประหยัดนี่นี่สิพี่น้องเบิ่งขนมหนานวลหนานวลนี่มีขนมหมก ขนมเทียน อันนี้ก็เป็นข้าวต้มโคมค่ะข้าวต้มมัดบ้านเฮานี่แหละค่ะ อุ่นฮ้อนๆเตรียมไปจังหันวัดเนาะค่ะสำหรับขนมมีหยังแหน่ขนมกะบ้านเฮานี่แหละพี่น้อง ตามธรรมชาติบ้านเฮานี่ล่ะกะหรี่ปั๊บค่ะกะหรี่ปั๊บมีขนมไข่บ่ได้กินโดนแล้วเนาะค่ะ ขนมไข่นี่แต่สมัยแต่กี้ เตรียมเตรียมใส่ถุงใส่ใส่ ของเขา ติ๊บเขาเพื่อเตรียมไปใส่บาตรค่ะ คือด้านหลังปุ๋ยก็เป็นบรรยากาศนะคะที่พี่น้องกำลังทยอยมาค่ะ ค่ะจังใดก็ขอ อ่าฝากให้พี่น้องติดตามนะคะช่องปุ๋ยปทุมราช Channel ด้วยเด้อค่ะพี่น้อง ค่ะเดี๋ยวไปเบิ่งบรรยากาศด้านหลังแล้วก็การแต่งพระขาวผ้าป่ากันเลยนะคะ ค่ะกำลังจัดแจงกัน จัดลงไปค่ะ นี่ค่ะ พี่น้องเฮา กำลังทยอยมา ค่ะกำลังต่อแถวเรียงคิวกันใส่บาตรค่ะ
เขียนชื่อมาเด้อผู้เขียนชื่อนี่แนวเบิดละบ่
อ่าค่ะมีแต่ผู้งามๆมื้อนี้เป็นจังได๋น้อมาทำบุญ อ่าทักทายพี่น้องเฮาแหน่
ความสุขค่ะ มีความสุขตระ
เอ้
ได้ทำบุญ
ย
บุญก็สากได้มานี่
บุญข้าวสากบ่ค่ะมื้อนี้เป็นจังได๋น้อให้ทักทายพี่น้องอ่าผู้ที่เข้ามารับชมแหน่ค่ะ
สวัสดีค่ะมาเฮ็ดบุญน้ำกันนะจ้า
ค่ะ
คุณครูเพิ่นก็มาคือกัน
ค่ะ
คุณครูศูนย์เด็กก็มาน้ำกัน
ค่ะมาหลายคนเนาะค่ะมื้อนี้
อิ่มบุญ
โอ้ย มีแต่ผู้สวยๆงามๆเนาะค่ะหน้าเบิกบานอิ่มบุญไปนำกันค่ะพี่น้อง
บ่ทันได้อิ่มบ่ได้ทันได้รับก่อน
โอเค ค่ะขอบคุณนะคะ ใช่ค่ะนี่เป็นมุมอาหาร ไว้ถวายพระคุณเจ้าค่ะพี่น้อง โอ้แนวกินมื้อนี้มีหลายอย่าง อยู่พระโตไว้ก็มีเด้อพี่น้องเดี๋ยวปุ๋ยสิซูมให้พี่น้องมาได้เบิ่ง ข้าวต้มขนมค่ะของอาหารหวานคาว มันแก้วผักย่างอ่างหญ้าพี่น้อง อ่านแม่เฮาก็กำลังแต่ง มานะคะ เพิ่มเติม
เบิดละบ่ใส่เบิดละบ่
ค่ะสำหรับด้านนี้ก็จะเป็น ห่อข้าวนะคะ ห่อข้าวน้อยบุญข้าวสากเนาะพี่น้อง ห่อข้าวน้อยนี่ก็อาหารหวานคาวคือกันค่ะ แนวอยากแนวกิน ห่อข้าวห่ออาหาร
มาใส่ติล่ะ
ห่อส้ม ผลหมากรากไม้เอาใส่นำกันค่ะ นี่ค่ะพระคุณเจ้า
อ่าไปรู้แล้ว เออแล้วละบ่พร้อมละบ่ไม่ออกแล้วเด้อบ่ อ่าปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะอิติปิโสภะคะวะ
ไก่ข่อย
มณิโชติระโสยะถา อันตะทุสุนมโนปะอินนะตุมเหปุญญังปัสุตังอนาปกันติภวตุสัพพมังคลัง อิมินาปุญญกเมนะอิมินาอุทิเสนาจากขิปะหังสุรเพเสวะตันหุปาทานาเทระนาเยสันตาเยหินารัมมโยวานิ
สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสั งามเลือกเอาเด้อของไผของมัน จังบ่ได้ย่างไปใส่เลือกเอา
โอ้ยเนาะ เดี๋ยวเนาะของหนูอยู่ไสบะ มียาง อันนี้ของหนู
บ่บ่ใจเอาไปย้ายน้ำก็ใหม่ก็ไหน บ่ บ่ได้ใต้หยัง นี่ห้องแม่ครูพี่ ตัวนี้ ว่าว่าแม่นแม่น
กำลังมาเอาเขาไปใหญ่
เพราะว่า เออ
นี่ค่ะห่อขน้อย หาปุ๋ยกับมายาให้ผู้ล่วงลับดับขันเด้อญาติพี่น้องค่ะ คุณพ่อปานพันโยธาแม่ให้พันโยธา นางสีดาลาบสารนายสุขลาบสารพร้อมทั้ง สรรพสัตว์ทั้งหลาย พร้อมทั้งเจ้ากรรมนายเวรจะมารับเอาส่วนบุญส่วนกุศลลูกหลานได้อุทิศส่วนกุศลไปให้เด้อ มารับเอาเด้อ ไปค่ะ ไปห่อเขา
โอ้
โอ้ ปูญามารับเอาเด้อห่อเขา สีเหีย
ข้างไปเทิงนั่นล่ะเขาสากเพิ่นให้เอาไปเทิงเขากระดับดินเพิ่น
อ่ามากินมารับเอาเด้อลูกหลานมื้อนี้พ่อก็มา อ่าเบิดทุกผู้ทุกคน ลูกหลานมา ตัวนี้จะไป อ่ามารับเอาส่วนบุญส่วนกุศลค่ะ นี่ เอาบุญข้าวสากนำกัน ค่ะถู